สวัสดีนะครับเพื่อนๆนะครับทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาเจอกันนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็เป็นเช้านะครับวันที่เจ็ดมีนาคมนะครับสองห้าหกแปดนะครับผมเป็นวันเช้าที่สดใสนะครับ หลังจากที่ร้อนมาหลายวันนะครับ ร้อนมาเกือบ เกือบเดือนนะครับ ร้อนมาเกือบ สองสาม อาทิตย์นะครับ วันนี้ก็ ช่วง สองสาม วันที่ผ่านมาก็พายุเข้ามานะครับ หลายๆพื้นที่ก็โดนกระหน่ำกันไป หลายๆพื้นที่ก็ไม่โดนนะครับ ก็พายุ โดนไม่ไม่หมดนะครับ ตอนเช้าวันนี้คิดว่าหลายๆพื้นที่คงจะอากาศแจ่มใสสดชื่นดีนะครับ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาดูนะครับ ไก่ตอนเช้านะครับ วันนี้คือการให้อาหารไก่ตอนเช้านะครับ พามาดูไก่ที่ยังเหลือนะครับ ที่ผมครอบสุ่มเอาไว้นะครับ ส่วนมากก็จะมีเจ้า ไก่ตัวแดงๆนะครับ สีนกแดงนะครับผม สำหรับไก่ ที่มีตำหนินะครับ รอบก่อนที่ผมขังสุ่มไว้ก็ สามตัวนะครับ สองสามตัวก็ออกไปแล้วสองตัวก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ทักทายมาทางด้านหลังไมค์ด้วยนะครับผม นี่นะครับก็จะมี ตัวแดงตัวนี้แล้วก็ตัวนู้นนะครับ ตัวสีขาวนั้นก็คือ มีตำหนิอีกตัวหนึ่งนะครับ สีขาวแจ้ที่ผมบอกว่าสวยนะครับ ตัวนี้ก็ยังอยู่นะครับ นะเดี๋ยว เดี๋ยวเราจะไปดูนะครับตัวนี้นะครับ นี่นะครับยังอยู่นะครับผม แต่ตัวอื่นๆนะครับ จะเป็นรุ่นน้องตัวนี้นะครับ เป็นรุ่นน้องไม่เยอะนะครับ ก็ออกไปแล้วนะครับ ที่มีตำหนิสองตัวนั้นนะครับ ก็ออกไปแล้ว เหลือตัวนี้ตัวเดียวนะครับ นี่นะครับ ตอนแรกคิดว่าไม่มีตำหนินะครับ สวยงามนะครับ โครงสร้างดีนะครับ มีตำหนิช่วงท้ายๆนะครับ มีตำหนิช่วงประมาณน่าจะสี่เดือนนะครับ สามสี่เดือนนะฮะสามเดือนเกือบสี่เดือนกว่าแล้วเพิ่งจะมีตำหนินะครับ เสียดายเสียดายมากนะครับ นี่นะครับก็ให้เพื่อนๆดูเรื่อยๆนะครับ เป็นบรรยากาศยามเช้านะครับ บรรยากาศสดใสวันนี้นะครับ อากาศท้องฟ้า ก็ยังครึ้มๆอยู่นะครับ เดี๋ยวจะให้ดู สภาพโดยทั่วไปนะครับ อันนี้นะ ตอนนี้ไก่ก็กำลัง ฝึกขันนะครับ เริ่มจะขันนะครับ เพิ่ง ขันได้ประมาณ สองสามวันนะครับ ครอบสุ่มมาได้อาทิตย์กว่าแล้วนะครับ ก็ เพิ่งได้ยินขันสองสามวัน ตอนนี้ก็ ประมาณหนึ่งสองสามสี่ห้าหกตัวนะครับ ที่ ที่ขันอยู่ในช่วงนี้นะครับ ก็เข้าสู่วัยรุ่นเรียบร้อยแล้วนะครับ วัยรุ่นวัยวาวุ่นนะครับ นี่นะครับให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ก็มี สองตัวนี้นะครับสองตัวท้ายนะครับ ก็เป็นแจนะครับ แล้วก็ตัวที่อยู่ฝั่งนู้นนะครับ ก็จะเป็น อ่าเยียนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ แต่ก็ โครงสร้างก็ยังไม่เต็มที่เท่าไหร่นะครับ นี่นะครับ เป็นบรรยากาศยามเช้านะครับผมนี่นะครับ ตื่นมาก็อากาศสดใส เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆออกไปดู ข้างนอกนะครับ กลุ่มเด็กๆนะครับ ที่ผม ให้อาหารเช้านะครับ เดี๋ยวเราจะ ออกไปข้างนอกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะออกไปให้อาหารไก่ด้วยกันนะครับ เช้านี้นะครับ อืมครับ ขออนุญาตนะ <laughs> ยกถังอาหารไปให้ก่อนนะครับ นี่ครับ ก่อนไปก็ นี่ครับ ให้ดูวัยรุ่นนะครับ วัยรุ่นวาวุ่นนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ นี่ครับ นี่ก็ตอนเช้าครับ ลูกหลานที่อยู่ในช่วงวัยตัวเล็กนี้นะครับ ก็จะเป็นลูกหลานของเจ้าทายาทเจ้าหยกคีรีนะครับ นี่ก็คือทายาทเจ้าหยกคีรีนะครับ ตอนนี้ก็ ขนก็เต็มแล้วนะครับ ขนขึ้นเต็มแล้วนะครับ ขนคอขนตัวขนหางนะครับ ตอนนี้ก็ ขนสภาพเต็มร้อยแล้วนะครับ ลูกหลานทายาทก็ได้เยอะแล้วนะครับทีนี้ก็ยังแบ่งอยู่นะครับ ถ้าเพื่อนๆที่ อยากได้พ่อพันธุ์ตัวนี้นะครับ ก็ทักทายสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ นี่ครับก็ให้ดูนะครับ ตัวเล็กๆนะครับ ก็คือลูกหลานโหลนเหลนนะครับทายาทของเจ้าหยกคีรีตัวนี้นั่นเองนะครับ นี่ครับ นี่ก็จะเป็นไก่สาวนะครับ ไก่สาวไก่รุ่นนะครับ ไก่ตัวผู้ก็ยังไม่ครอบสุ่มนะครับ ก็ประมาณสี่เดือนนะครับ ส่วนมากก็อยู่สามเดือนสี่เดือนนะครับสามเดือนสี่เดือนสำหรับตัวเมียก็ จะมีห้าเดือนแล้วนะครับ จะมีห้าเดือนบางตัวก็เป็น คู่เกิดนะครับ ของไก่ที่ผมครอบสุ่มอยู่นะครับ อันนี้ก็คือทายาทของเจ้า หยกคีรีนั่นเองนะครับ นี่ครับให้เพื่อนๆได้ดูครับ สำหรับแม่ตัวนี้ก็เป็นลูกเพาะนะครับสำหรับแม่พวกนี้ก็จะเป็นลูกเพาะของผมนะครับ ก็จะเป็น ทายาท ไอ้บากนะครับ เป็นทายาทไอ้บาก หมูบิดบินเขาลือลั่นนะครับสำหรับ สำหรับสายแม่นะครับ ที่เป็นลูกเพาะของผมนะครับนี่นะครับ ก็ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ สำหรับตัวที่มีสีดำๆนะครับ สีดำๆปนมานั่นก็คือ เป็นลูกชุดก่อนนะครับ ก็จะเป็นลูกของ ทายาทไอ้ดำนะครับ ไอ้ดำ กับไอ้ดำข้าวม่วงนะครับ เป็นทายาท ของสายไอ้ดำข้าว